สวัสดีครับ สวัสดีท่านพี่ๆผู้ชมที่มารับชมกันในวันนี้นะครับ ทั้งใหม่และเก่านะครับผม วันนี้ก็พบกับช่องของเรานะครับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์กด subscribe กดติดตามนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องนะครับมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับผมถ้าวันไหนหยุดเราก็จะแจ้งไปทางโพสต์นะครับ จะแจ้งหยุดแจ้งข่าวไปนะครับผม แต่ปกติก็พยายามลงทุกวันนะครับพี่ๆถ้าไม่ติดธุระหรือ เช่าพระกลับมาทันนะครับผมพี่ๆท่านใดนะครับสนใจพระเครื่องของช่องเราก็ให้ add ไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับผมหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับพระเครื่องจัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆยังไงวันนี้ก็ห้ามพลาดรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆฝากมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจทักทายกันแล้วก็มารับชมนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราเริ่มชมองค์แรกของวันนี้จะเป็นพยัญชนะพี่ๆหลวง น่าจะเป็นหลวงพ่อแพรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่เพราะว่ามีสิวรีนะครับแต่นี่พยัญชนะครับผมท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่พยัญขาวๆเป็นพยัญสีวรีนะครับผมแล้วก็มีมีตามีอะไรนะครับผมเนี่ยท่านใดชอบก็ปิดได้เลยนะอันนี้เอาแค่สี่ร้อยพอนี่สภาพสมบูรณ์นะครับพี่ๆขาวโจ๊ะเลยนี่จะจะถ่ายยากนิดนึงพอดีสะท้อนไฟหน่อยเพราะเป็นสีขาวนะครับผมเดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปเลยนะครับผมองค์ต่อไปของเราก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเป็นเสือหลวงปู่มั่นอันนี้หายากมากๆนะครับพี่ๆนี่ ดูง่ายชัดเจนจะเป็นเสือคล้ายๆพวกตะกั่วอาบทองแดงพวกอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผม เสือแบบเดิมๆเลยนะพี่ๆนี่ผิวหิ้งบ้านๆเดี๋ยวลงกล้องกันหน่อยดีกว่านะครับผมนี่ ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับเป็นเสือหลวงปู่มั่นนะครับ น่ารักมากๆนะครับ เดิมๆดีนะพี่ๆนี่เก็บเก่าของจริงนะครับมีรอยเก็บเก่าฝุ่นๆบ่งบอกเลยนะครับผมท่านใดสนใจกันก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสร้างชาติเจ้าของกั๊กไว้หนึ่งเหรียญนี่สวยแชมป์เลยพี่ๆอันนี้อยู่ในซองเดิมด้วยนะผมแกะออกนะครับผมนี่สร้างโดยจอมพลบพิบูลสงครามองค์นี้สภาพแชมป์เลยนะครับขอห้าร้อยห้าสิบท่านใดเร็วท่านใดได้เลยนะปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับสองสี่แปดสองตอนสร้างอนุสาวรีย์นะครับผมนี่ประชาธิปไตยนะครับ เกจิปลุกเสกว่าเป็นเกจิยุคสงครามอินโดจีนนะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมาครับซื้อไว้ดูเหรียญเก่าได้เลยนะแห้งๆเลยปกติที่เราได้มานะครับจะลมดำไม่มีแล้วนะ อันนี้รมดำมาแบบ เดิมๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ ยินดีแบ่งปันนะครับแล้วก็น่าจะมีหลวงพ่อสายวัดพยัคฆารามปลุกเสกด้วยนะหลวงพ่อเดิมอะไรเงี้ยตามคำบอกเล่านะครับ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่ออินน่าจะเป็นน่าจะศูนย์กว่าหรือสองสี่เก้ากว่านะครับวัดเกาะหงนะครับนี่รูปถ่ายเก่านะครับหายากมากๆนะครับผมนี่ท่านใดชอบนะครับห้ามพลาดนะครับเกจิเก่าทางนครสวรรค์นะพี่ๆนี่ เดิมๆเลยนะครับผมนี่ ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่ห่มคลุมเข้มขลังเลยนะพี่ๆแล้วก็มีเหรียญบาทรัชกาลที่หกนี่เป็นเนื้อเงินแท้นะครับอันนี้ขอสักแปดร้อยแล้วกันนะพี่ๆนี่สองสี่ห้าห้าแปดด้วยนะพี่ๆนี่หลังช้างสามเสียนนะครับเป็นเนื้อเงินแท้นะครับผมองค์ต่อไปก็เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแพรนี่อันนี้ก็น่ารักบ้านๆเป็นเหรียญหล่อประจำวันวันพระนอนนะครับหายาก จะพบเจอน้อยกว่าวันอื่นนะพี่ๆนี่เป็นพระนอนนะครับผมท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับดูง่ายแต่สภาพก็ใช้ใช้มาบ้างนะพี่ๆนี่ใช้ใช้มาบ้างนะครับอันนี้ก็สองสี่เก้าเก้านะพี่ๆองค์ต่อไปก็จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อจงปลุกเสกออกวัดบ้านกล้วยนะครับสมเด็จพุทธภูมินะครับมีหลวงพ่อสวงหลวงพ่อแพรพ่อจงนะครับอันนี้เอาสามร้อยห้าสิบพอพี่ๆเดิมๆดีบ้านๆและอันนี้นะครับ ตะกรุดตะกั่วเก่านะพี่ๆนี่ไม่ทราบที่นะครับขอสามร้อยเก่ามากๆนะครับผมนี่เดี๋ยวส่องให้ดูนิดนึงนะพี่นี่เก่าจริงนะพี่ๆอันนี้ก็แท้เก่าถึงยุคนะครับอีกอันหนึ่งก็อีกอันหนึ่งขอสักสี่ร้อยเพราะว่ามีจานนะครับนี่เป็นลูกสะกดลูกขั้นนะครับนี่ มีจานเก่าๆเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบ ก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่ มีจานเต็มเลยนะพี่ๆจะถ่ายยากนิดนึงพยายามลงกล้องให้เห็นนี่ชัดเลยครับ จานเก่าดูง่ายเลยนะพี่ๆนี่แล้วก็เนื้อตะกั่วแบบโบราณเลยนะครับองค์ต่อไปรูปหล่อเก่านะครับขอสามร้อยห้าสิบพี่ๆราคาเบาๆเลยนะหล่อโบราณน้ำทองเดิมๆเลยนะพี่ๆนี่ดูง่ายชัดเจนนะครับอันนี้ไม่ทราบที่นะครับผมนี่เป็นหล่อโบราณเก่าๆนะครับผมท่านใดชอบนะครับแนวเก่าๆลึกลับแท้ๆดูง่ายๆก็ยินดีแบ่งปันกันไปนะครับผมนี่สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมองค์ต่อไปนะครับพี่ๆก็จะเป็น อันนี้ก็เดิมๆดีครับมาแบบนั้น เป็นสิ่งนะครับเริ่มเดิมนะครับเอาสี่ร้อยอันนี้น่าจะเป็น อ่าเกจิทางสุพรรณนะครับนี่พี่ๆนี่เป็นเป็นช้างแกะนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับน่าจะเป็นพวกหลวงพ่อพยุงนะครับบางบางท่านเล่นเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบนะครับก็สอบถามกันมานะครับเอาองค์ละ สี่ร้อยพอพี่ๆนี่เบาๆเลยนะครับผมท่านใดชอบห้ามพลาดแล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อจวนองค์นี้สวยจริงเป็นเหรียญรุ่นปลอดภัยนะครับ มั่งมีสีสุขนะพี่ๆเป็นรุ่นนิยมเลยนะครับจัดสร้างสองห้าหนึ่งแปดนะพี่อันนี้เป็นกระไหลไฟแดงเดิมๆส้มแป๊ดเลยนะพี่อันนี้หายากและอันนี้ครับอันนี้ก็ อันนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบพอเป็นเหรียญรุ่นนิยมหลวงพ่อจวนเรียกว่าเหรียญห้ารอบผิวไฟแดงส้มเดิมๆเลยนะนี่สวยแชมป์เลยนะครับดูง่ายน่าเก็บจริงนะครับหลวงพ่อจวนท่านเป็นเกจิดังนะครับคู่กับหลวงพ่อกวยพ่อเชนหลวงพ่อแพรนะครับยุคสิงห์บุรีเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำขอสามร้อยเป็นพระฤาษีนะครับผมบ้านๆนะครับหลวงพ่อตาบก็ขอสองร้อยห้าสิบพอพี่ๆเป็นปิดตาหลวงพ่อตาบเนื้อผงเดิมๆดีดูง่ายนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นพระร่วงน่าจะทางสุโขทัยนะพี่ๆอันนี้ก็เล่นกันนะครับอันนี้ขอสี่ร้อยพิธีใหญ่เลยนะพี่ๆนี่พิธีใหญ่สวยมากๆนะครับผมนี่พระแท้ดูง่ายน่าใช้นะครับถึงจะเป็นพระย่อยๆแต่ว่าผมว่าโอ้โหน่าเก็บมากๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสองห้าศูนย์สี่นะครับเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินนะปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับนะเอานะนะครับผมโอภาสีบางมดนะครับผมสองห้าศูนย์สี่อันนี้เอาเหรียญละสามร้อยห้าสิบพี่ๆราคานี้ไม่มีแล้วนะเบาๆเลยครับอันนี้ก็เป็นพระปิยมหาราชออกศูนย์เก้าพิธีใหญ่เหมือนกันนะครับออกที่เดียวกันนะครับผมองค์ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นปีพึ่งเก่านะพี่ๆนี่ขอสามร้อยพอนะครับผมนี่เผื่อท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมอันนี้เจ้าของบอกเป็นหลวงพ่อแจ่นะพี่ๆนี่เอาสี่ร้อยพอ เนี่ยน่าจะใช่นะครับนี่มีจอจานนะครับผมนี่รูปเหมือนเก่าสวยๆเลยนะครับผมนี่ดูง่ายแล้วก็อยู่ในพลาสติกวินเทจน่าเก็บมากๆนะครับพี่ๆแล้วก็หลวงพ่อจวนอันนี้เอาองค์ละสองร้อยพี่ๆรุ่นมหาเศรษฐีอ่าผมก็ได้ไม่กี่วันนะพี่ๆผมก็ได้เช่าพระบูชาเก้านิ้วหลวงพ่อจวนมาเหมือนกันนะครับรุ่นมหาเศรษฐีอันนี้ก็รุ่นมหาเศรษฐีเอากล่องละสองร้อยเจ้าสัวนะครับน่าเก็บมากๆนะพี่ๆนี่สวยเดิมๆนะครับขากล่องแล้วก็อันนี้ก็องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธโคดมวันนี้เร็วนิดนึงนะพี่ต้องขออภัยนะครับรายละเอียดอาจจะไวนิดนึงนะครับนี่พระพุทธโคดม หลวงพ่อขอมนะครับอันนี้ก็หลักร้อยต้นๆนะพี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับนี่ศิลปะสวยๆพ่อขอมนี่น่าเก็บจริงนะพี่ๆเพราะว่าท่านเก่งจริงนะครับและราคาพระเขามีพระเครื่องท่านมีเยอะไงราคาก็เลยแบบไม่แพงมากนะพี่ๆแต่ว่าพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับหลวงพ่อขอมนี่สุดยอดแล้วก็พระพุทธโคดมนึงก็เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของสุพรรณบุรีเลยนะพี่ๆแล้วก็น่าเก็บมากๆนะครับองค์ต่อไปเลยนะครับพี่ๆอันนี้นี่อันนี้จะ อันนี้หายากมากๆพี่ๆจะเป็นพระพรหม หล่อโบราณนะพี่ๆเก้าองค์นะพี่ๆนี่เก้าองค์หล่อโบราณเป็นหลวงพ่ออุดมนะครับวัดพิชัยสงครามนะพี่ๆอันนี้เป็นกรรมการเลยโอ้โหแบบอันนี้หายากมากๆนะครับพี่ๆนี่ท่านใดชอบนะครับมีฐานมีอะไรเลยนะอันนี้จองจากที่วัดอันนี้ไม่มีแล้วนะท่านก็มรณภาพไปแล้วนะพี่ๆนี่เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะพี่ๆนี่เป็นพระพรหมหล่อโบราณปกติองค์เดียวหายากนะครับอันนี้น่าจะเป็นพวกกรรมการพวกอะไรเป็นยกช่อนะพี่ๆนี่สวยทุกองค์เลยนี่เป็นหล่อโบราณนะครับผม ด้านหน้าด้านหลังนะครับผมท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับอันนี้ก็หลักพันนะพี่ๆน่าเก็บมากๆเก้าองค์นะพี่ๆตกองค์ละไม่กี่บาทเองนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมยังไงนะครับพี่ๆก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านมากๆที่สละเวลานะครับมารับชมมาเป็นกำลังใจมาคอมเมนต์ทักทายกันนะครับท่านใดนะครับสนใจพระเครื่ององค์ไหนก็ให้ add ไลน์มาหรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับพี่ยินดีแบ่งปันนะครับผมยังไงก็ต้องขอจบ อี พี นี้นะครับฝากรับชมนะครับไม่เช่าก็ไม่เป็นไรนะพี่ๆเพื่อวันไหนนะครับถูกใจนะครับก็ยินดีแบ่งปันนะครับเพิ่มไลน์กันเพิ่มเมมเบอร์โทรกันไว้เลยนะครับผมยังไงก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ